สวัสดีครับ วันนี้ เวลา1 ทุ่มตรงนะครับ มาชมพระเครื่องหลวงปู่แผ้วปวโรกันเหมือนเดิม นะครับนะ พระเครื่องทุกรุ่นทุกองค์นะครับ จะเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับ ผมไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่ๆนะโอนแล้วจัดส่งเท่านั้น นะครับ วันนี้มาชมที่ องค์แรกนะครับ เป็นเหรียญกันภัยนะ เหรียญกันภัยหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ ลักษณะของเหรียญนะจะเป็นเหรียญแบบองค์ลอยนะครับ ไม่มีขอบข้างนะนี่ องค์ลอยแบบนี้เลยนะครับ เหรียญมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ บริเวณสังกติเขียนว่ากันภัยนะครับ องค์นี้มีคราบนิดนึงนะครับ อยู่บริเวณตรงหน้าผากหลวงปู่แผ้วนะครับ นี่เป็นรูปเหมือนหลวงปู่นะครับ เต็มองค์อยู่ในท่านั่งสมาธินะ แบบนี้ นะครับ วันนี้ได้มาซีลเดิมนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ เป็นยันสวนนะครับ ยันสวน เป็นยันประจำตัวหลวงปู่แผ้ว นะครับนะ ยันกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับ ด้านล่างเขียนว่าหลวงปู่แผ้วปวโรอายุ 98 ปีนะครับ วัดรางหมันอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม นะ นี่ นะครับ พื้นผิวจะเป็นเส้นสายลายเสี้ยนแบบนี้นะครับ เป็นเส้นสายฝนนะ แท้ดูง่ายนะครับ โค้ดดาวนะครับ ด้านในเขียนว่า 98 นะครับ องค์นี้มีกล่องเดิมนะ มีกล่องเดิมให้นะครับ นี่แบบนี้ นะครับ เปิดราคานะ องค์นี้เอาราคาจองวัดเลยนะครับ ราคาจองวัดเอา600 บาทส่งให้ฟรี นะครับ600 บาทส่งฟรีนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญที่ แกะบล็อกสวยงามที่สุดนะครับ อันนี้ส่วนตัวผมนะ เหรียญบริบูรณ์ทรัพย์นะครับ วันนี้ได้มาซีลเดิมแบบนี้ นะครับ ซีลเดิมจากวัดเลยนะครับ แต่องค์นี้ไม่มีกล่องนะครับ องค์นี้ไม่มีกล่องนะ เป็นเนื้อทองฝาบาท นะครับ เหรียญบริบูรณ์ทรัพย์จัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2554 ออกวัดกำแพงแสน ปลุกเสกในโบสถ์นะครับนะ รุ่นนี้ปลุกเสกในโบสถ์นะครับ องค์นี้ผมเปิดราคาหย่อนสวยให้นะ ไม่มีกล่องนะครับ แต่ได้ซีลเดิมจากวัดพระไม่เคยผ่านการใช้งานนะ นี่ใบหน้าสวยงามนะครับ เนื้อทองฝาบาทนะ องค์นี้ผมเปิดหย่อนตรงข้างมีรอยลานนิดนึงนะครับ นี่ นะครับ มีรอยลานนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ส่องไม่เห็นนะพี่ๆนะ นี่ตรงขอบเห็นไหมครับ นิดเดียวนะครับ องค์นี้เปิดราคาหย่อนสวยนะ ผมเอา300 บาทนะครับเลขโค้ด8666นะ8666วัดกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมปี54นะครับ มีรอยล้านนิดนึงนะครับเปิดหย่อนสวยให้แต่พระเนี่ยไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับพระไม่เคยผ่านการใช้งานนะ ได้ซีลเดิมเลยอันนี้ ลานจากการผลิตนะครับพี่ๆนะนิดเดียวนะครับเอา300 บาทนะครับนะ พี่ๆท่านใดที่ต้องการประหยัดนะครับนะอยากได้เหรียญรุ่นนี้ไว้ไปบูชา แนะนำองค์นี้ได้เลยนะครับในราคา300 บาทส่งฟรีนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญสุดยอดประสบการณ์อีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงปู่แผ้วนะเป็นเหรียญใบสาเกนะครับวันนี้ผมได้มา1องค์นะครับได้มา1องค์นะ ผิวอาจจะเปิดนิดนึงนะครับพี่ๆนะตรงจมูกเนี่ยจมูกโด่งนะครับแต่จะเป็นคราบนะ จะเป็นคราบนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดูชัดๆนะ ซีลอาจจะหมองนิดนึงนะครับนะผมไม่ได้เปลี่ยนใหม่ นี่ ถือว่าโด่งนะจมูกโด่งเลยนะครับ เหรียญใบสาเกจะสร้างเมื่อพ.ศ. 2555 นะครับออกปี 55 เหรียญประสบการณ์ของหลวงปู่แผ้วเลยนะครับปัจจุบันก็เป็นเหรียญหลักนะครับนะเป็นเหรียญหลักเลย นี่ด้านหลังนะครับ มีคราบมีรอยนิ้วมือจับนะครับนะ องค์นี้ผมเปิดราคานะ ผมเอา900 บาทนะครับ องค์นี้เปิดราคาไป900 บาทประกันแท้นะครับพี่ๆนะแต่เป็นพระแท้นะ พระแท้แน่นอนนะครับเช่าหาจากผมไปนะ เหรียญใบสาเกนี่ผมจะเปิดราคาไม่เท่ากันนะครับพี่ๆนะผมเปรียบเทียบให้ดูกับเหรียญสวยนะ นี่ นะครับเห็นไหมครับผิวต่างกันเลยนะ แบบนี้ นะครับองค์เลี่ยมนี่เป็นพระเก็บของผมเองนะครับผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะ ว่าราคาแต่ละองค์เวลาผมเปิดก็จะเปิดตามเนื้อผ้าด้วยนะครับพี่ๆนะนี่ องค์นี้ถือว่า เปิดหย่อนสวยให้นะครับเอา900 บาทส่งให้ฟรีนะครับมีองค์เดียวนะ จมูกถือว่าสวยนะครับจมูกโด่งนะแต่เป็นคราบนะครับ พระผิวเปิดนิดนึงนะครับเอา900 บาทนะครับนะ พุทธคุณนะครับองค์นี้โดดเด่นในเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับมีประสบการณ์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีเด็กวัยรุ่นนะครับโดนยิงนะระยะเผาขนนะครับกระสุนไม่เข้า นะครับนี่ แขวนพระรุ่นนี้อยู่ที่คออันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพี่ๆนะ วันนี้มี1องค์นะครับเอา900 บาทส่งให้ฟรีนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญก้าวหน้านะครับชื่อดีมากนะเหรียญก้าวหน้า อันนี้ผมส่งเลี่ยมเองนะครับเลี่ยมใหม่ป้ายแดงไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับจัดสร้างทั้งหมด999เหรียญเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญก้าวหน้าเป็นเนื้อทองแดง ลมดำนะครับด้านล่างเขียนว่าหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับที่ระลึกครบรอบอายุ84ปี ออกช่วง ปีพ.ศ. 2549นะครับ อันนี้ผิวพระนะครับเป็นรอยแบบนี้อันนี้ไม่ใช่รอยลานนะครับพี่ๆนะอันนี้ไม่ใช่รอยลานนะ จะเป็นรอยจากการปั๊มนะครับ ปั๊มเป็นอาจจะชำรุดนะครับพี่ๆนะนี่ อันนี้เกิดจากการผลิตนะครับ ก้าวหน้านะครับ ปกติราคา 1,000 บวกลบนะครับก้าวหน้านะ องค์นี้ผมเปิดหย่อนสวยให้นะครับเอา700บาทนะครับองค์นี้เอา700บาทพร้อมส่งนะครับ ถือว่า ชื่อรุ่นดีเป็นมงคลนะครับ นี่ ด้านหน้าถือว่าสวยเลยเก็บห่วงเดิมให้ นะครับมีห่วงเดิมให้นะ ประมาณนี้ นะครับมีองค์เดียวนะเอา700เปิดหย่อนนะพี่ๆนะเนื่องจากว่า ด้านหลังจะเป็นรอยเหมือน เกิดจากการปั๊มนะครับอันนี้แท้ดูง่ายเลยนะครับ700บาทพร้อมส่งนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญลาภผลพูนทวีนะ องค์นี้ผิว พระโดนสัมผัสมานะครับผิวพระโดนสัมผัสมานะ นี่ ได้เหลี่ยมใหม่นะครับลาภผลพูนทวีองค์นี้ผมได้มาไม่มีกล่องนะครับ ได้มาไม่มีกล่องนะ นี่ อันนี้เป็นรอยนิ้วมือนะครับ บริเวณหน้าผากนะ งานทำบุญฉลอง กุฏิอนุสรณ์อายุ98ปีนะครับ ถือว่าชื่อรุ่นดีเป็นมงคลนะครับลาภผลพูนทวีนะองค์นี้ผมเอาราคา600นะเอาราคาจองวัดเลยนะครับพระไม่มีกล่องนะครับเลี่ยมใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งาน ผมส่งงานเลี่ยมเลเซอร์มาเองเลยนะครับ เช่าหาได้เลยนะครับเปิด600นะผมเปิดหย่อนสวยให้ นะครับเอา600บาทพร้อมส่งนะครับ เหรียญต่อไป นะครับเป็นเหรียญ เสมาเจ้าสัวนะครับองค์นี้สภาพสวยเลยนะครับองค์นี้สภาพสวยเลยนะ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับนี่ สวยมากครับองค์นี้ ด้านหลัง อายุ 96 ปีนะครับออกปี 62 วัดรางหมันนะครับ องค์นี้ขอเปิดสวยนะเอาราคาความสวยเลย ผมเปิดราคาไว้800 บาท นะครับ เหรียญเจ้าสัวนะมีกล่องเดิมให้นะองค์นี้ นี่ นะครับ เปิดราคาไว้800 บาทนะครับพร้อมส่งนะ เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญยอดธงนะ ไม่ค่อยพบเจอนะครับสำหรับ พระรูปหล่อนะครับไม่ใช่เหรียญนะพี่ๆขออภัยนะครับ เป็นยอดธงหลวงปู่แผ้วปวโรนะ ออกปี 2556 นะครับเนื้อทองแดง นี่ ด้านหน้านะครับ ส่องอาจจะไม่ค่อยชัดนะพี่ๆนะวันนี้นะ ผมเปลี่ยนขาตั้งกล้องใหม่นะครับยังไม่ชินนะครับขออภัยด้วยนะ นี่ เลี่ยมใหม่นะครับผมส่งงานเลี่ยมเองนะครับเป็นงานเลี่ยมเลเซอร์นะ ยอดธงรุ่นหนึ่ง นะครับนี่หลวงปู่แผ้วปวโรวัดรางหมัน นะครับพระยอดธงนะ กล่องก็จะเขียนว่าพระยอดธงมหาราชนะครับรุ่นหนึ่งหลวงปู่แผ้วปวโรวัดรางหมันมีกล่องเดิมให้ ออกปี56ผมเปิดราคาองค์นี้นะ เอา600 บาท นะครับเปิดราคาไว้600 บาทพร้อมส่งนะครับได้มา1องค์เท่านั้นนะครับ ต่อไป นะครับ เป็นเหรียญกันภัยนะเมื่อกี้ชมไปแล้วนะตอนแรก แบบเลี่ยมก็มีนะครับอันนี้มันแบบเลี่ยมแต่องค์นี้จะได้สวยเลยนะครับ พระไม่มีกล่องนะองค์นี้ไม่มีกล่องนะครับแต่ด้านในเนี่ยพระสวยเลยนะครับด้านในพระสวยเลย เลี่ยมงานเลเซอร์มานะครับ150 บาทนะ นี่ งานเลเซอร์นี่จะคมชัดมากๆนะครับงานจะเป๊ะมากๆนะ ด้านหลังนะครับ อันนี้สวยเดิมนะครับนะ เปิดราคานะครับ องค์นี้เอา700นะ องค์นี้เอา700 บาทนะครับ700 บาทพร้อมส่ง นะครับพร้อมเลี่ยมนะ เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญปลอดภัยนะครับปัจจุบันก็หายากนะครับเหรียญปลอดภัยนะ อันนี้ผมเช่ามาแบบนี้เลยนะครับ ผมเช่ามาสภาพนี้เลยนะพระเลี่ยมงานทั่วไปนะครับผ่านการใช้งานมาเลยนะแต่ด้านในนะครับผมตรวจสอบดูแล้วเป็น พระแท้นะครับพระแท้ 100% ของหลวงปู่แผ้ว นะครับเหรียญปลอดภัยนะครับชื่อรุ่นดีนะครับนะ พี่ๆท่านใดที่อยากได้ไว้บูชานะครับนำไปติดรถก็ได้นะครับนะ ขึ้นคอก็ดีนะครับเอาไว้เดินทางปลอดภัยนะครับพี่ๆนะ เหรียญปลอดภัยหลวงปู่แผ้วปาวโลนะครับเจอมาครั้งละ1องค์เท่านั้นนะครับนี่ ไม่มีกล่องนะครับพระผ่านใช้มานะครับ องค์นี้เอาราคา600 บาทนะ วางศิลาฤกษ์พระมหาเจดีย์นะครับ ตรงกลางยันสวนนะออกปี57นะครับ นี่ ออกปี57เหรียญปลอดภัย นะครับเปิดราคาไว้600นะองค์นี้เอา600 บาท ได้มา1องค์เท่านั้นนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญหนุนดวงนะครับพิมพ์เล็กนะ อันนี้ผมเช่ามาสภาพนี้เลยนะครับผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับ องค์นี้ถือว่าใช้มาน้อยนะครับพี่ๆนะ อันนี้ผมเช่ามาสภาพนี้เหมือนกันนะครับ ถือว่างานเลี่ยมสวยงามดีนะครับเป็นเนื้อทองฝาบาทนะออกปี50นะครับ นี่ เลี่ยมพร้อม จีวรนะครับเลี่ยมพร้อมจีวรเป็นพิมพ์เล็กนะครับนะ พิมพ์เล็กเนื้อฝาบาทองค์นี้เปิดราคาไว้400นะครับเปิดราคาไว้400 บาทพร้อมส่งนะครับแล้วก็มีเป็นพิมพ์ใหญ่นะวันนี้ได้พิมพ์ใหญ่มา2องค์ นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะ เช่ามาสภาพนี้เหมือนกันนะครับผมเช่ามาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะเลี่ยมผ่านการใช้งานมานะครับแต่ใช้น้อยนะครับนะ เนื้อทองแดงนะครับนี่ สภาพสวยๆนะครับถือว่าด้านในพระสวยเรียบร้อยดีนะครับนะ เป็นเนื้อทองแดง ออกวัดหนองมงนกปี50นะครับเหรียญสุดยอดประสบการณ์ออกรายการทีวีนะครับนะพระรุ่นนี้ โดนยิงระยะเผาขนไม่เข้านะครับนะ เหรียญหนุนดวงนะ วันนี้พิมพ์ใหญ่ได้มา2องค์นะครับนี่ ด้านในพระสวยพอกันเลยนะครับสภาพสวยพอกันเลยนะ เช่าหารุ่นนี้ต้องระวังนะครับเก๊เยอะมากๆนะครับผมเจอเก๊น่าจะประมาณ2พิมพ์แล้วนะพี่ๆนะ นี่ ทำเก๊เยอะมากนะครับเหรียญหนุนดวงนะ เช่าหานี่ต้องระวังเลยนะครับ ผมเปรียบเทียบให้ดูกับพิมพ์เล็กนะ นี่ขนาดประมาณนี้ นะครับ ส่วนพิมพ์ใหญ่เนื้อทองแดงนะผมเปิดราคาองค์ละ800นะครับเปิดราคาองค์ละ800บาทพร้อมส่งนะครับ800บาทพร้อมจัดส่งพระไม่มีกล่องนะครับพี่ๆท่านใดที่ อยากได้บูชานะครับสามารถนำไปใช้งานขึ้นคอใช้พุทธคุณได้เลยนะครับสบายใจได้เลยนะได้รับพระแท้แน่นอน 100% นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับผมก็มีให้ชมเพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆทุกท่านมาที่นี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ